พามาดูนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับของร่องน้ำนะครับนี่ ความสวยงามคือตอนที่แดดใกล้ตกเนี่ย แล้วมันส่องมาจากท้ายสวนนู่นเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหม จะมีเงาระยิบระยับ น้ำเข้ามาจากตรงนี้นะ มาจากคลองชลทางนู้นนะครับ นู่นเลยไปทางนู้นนะ ขึ้นไปทางนู้น หลายโลอยู่ ไม่ถึงกับไกลมากครับ ประมาณ 3 กิโล นี่นะ อาจจะ 2 กิโลกว่าๆ มา วันนี้ผมจะมาให้ดูอะไรบางอย่าง เห็นตรงนู้นไหม เล็กๆ เนี่ย ผมซูมเข้าไปดูนะ หน้าที่ผมปักไว้นะ เห็นไหม มันคืออะไรรู้ไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูไปเรื่อยๆ เนี่ย ผมเรียงห่างจากร่องน้ำประมาณสัก 50 เซน 60 เซน โดยประมาณ เอาเป็นว่าประมาณ 70 เซนเนี่ย ยาวมาเลย ตอนนี้ปักลงไป 50 ต้นนะครับ มาหมดที่ตรงนี้ขาดอีกนิดนึงแต่ไม่เป็นไร ตอนนี้เป็นชุดทดลองก่อน เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะ ว่ามันคืออะไรนะครับ นี่คือต้นหญ้าแฝกพันธุ์พระราชทานนะ เนี่ย ปักห่างกันประมาณต้นละ 10 เซนนะครับ ยึดแนวรั้วตั้งแต่ต้นทางนู้นลงมา โดยประมาณนะ เบี้ยวบ้างอะไรบ้างเป็นศิลปะ เดี๋ยวจะอ้อมไปถ่ายให้ดู เนี่ยนะ เนี่ย ซื้อมา 1 กำ แต่เขาบอกว่ามันชอบแดดนะ ประมาณสัก 60-70% ต่อวัน นี่ตรงนี้ แต่ว่าตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยโดนแดด ก็ลองดูไม่เป็นไร อาจจะไม่โตไม่ตาย คือถ้าต้องมันเป็นพันธุ์ที่หญ้าแฝกเนี่ยต้องการแดดเยอะนะครับ ต้องการแดดเยอะนะมีบางต้นที่เขาส่งมาเหมือนมันเริ่มจะงอกแล้ว เดี๋ยวผมพาเดินไปดู เห็นแวบๆ อ่ะต้นนี้ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดูนะ